สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
แหมเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเข้าช่วงสุดท้ายของรายการซะแล้วเฮียเล็กครับปกติเนี่ยเปิดร้านให้ลูกค้าเข้ามารับฝีปากกับเฮียกี่โมงอะครับผมจะได้แนะนำพรรคพวกมาให้ถูกเวลา
9 โมง
แล้วปิดกี่โมงล่ะครับเฮีย
ทุ่ม
อยากกินตอนไหนก็ได้ว่างั้นเถอะ
ได้พี่ก็สิงสถิตอยู่ที่เนี่ย <coughs> เมื่อก่อนบ่ายจะกลับบ้านเพราะร้านไม่ติดแอร์อะพอดีพี่เขามา renovate ร้านให้ก็เลยนั่งเล่นเนี่ย อยู่จะยาวเลย เพราะว่าอยู่ร้านแล้วน้องมาจะได้เจออย่างเมื่อกี้น้องโทรมาเดี๋ยวน้องมาแล้ว
คุณผู้ชมรู้เวลาเปิดเวลาปิดกันแล้วนะครับก็อยากจะมากินตอนไหนเนี่ยก็มากันได้ขออย่างเดียวครับเฮียเล็กบอกมาอย่ามาตอนร้านยังไม่เปิดกับตอนร้านปิดไปแล้วก็แล้วกันนะครับที่สำคัญเนี่ยตอนมาเนี่ยเตรียมรับฝีปากมาประทะกับเฮียเล็กให้ดีแล้วกันนะครับ
แล้วเจ๊วันหลังส่งกับเจ๊ก่อนให้มานั่งนี่แล้วเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเจ๊ขับรถมาใช่ป่ะเดี๋ยวเล็กส่งให้ มาฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวเล็กพาเจ๊ข้ามถนนได้ ได้เอาตามสะดวกถ้าเจ๊เดินไหวก็เดิน ได้โอเคถ้าจะเดินเล่นได้ครับ ค่อยๆทานอย่างนี้ครับวันนี้รถติดมากวันเสาร์รถจะติด
แหมต้องบอกว่าเฮียเล็กเนี่ยแกเป็นกันเองกับทุกคนทุกวัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นลูกค้าสาวๆเนี่ยรับรองเลยแกบริการดีเป็นพิเศษเลยครับ เฮียเล็กครับเฮียจำลูกค้าได้ทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ยแบบว่าเห็นหน้ารู้เลยว่าจะสั่งจะกินอะไรแบบไม่ต้องถามเลยอ่ะ
จำได้ จะจำได้เพราะเรื่องชาวบ้านงานหลักของพี่ ไม่ต้องสั่งใช่จะทำได้เลยไอ้ที่จำได้เพราะว่าน้องกินทุกวันไง มันเหมือนหนังสืออะฮะ ก็ต้องถามคนนี้พี่เขาถามมึงกินทุกวันไม่เบื่อ เขากินมา10 กว่าปีแล้วอะ นั่นแหละกินทุกวัน ก็มีน้องลิ้มอะเพิ่งมากินเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ลูกเจ้าของภัตตาคารอะ เข้าบ้านเขาไม่เคยกินนะมากินกับเราพี่ทุกวัน ร้านเขาอยู่พารากอนกับสีลมอะ ชื่ออะไรวะ แกนชัยอะไรแกนชัยนาอะไรสักอย่างนั่นแหละ แกนพาเลทแกนพาเลท
โอ้โหร้านเฮียนี่มีแต่ลูกค้าไฮโซจริงๆเลย
ทั้งนั้นแหละครับส่วนมากนักการเมืองก็มีนี่ไงรุ่นเดียวกับน้องตูนบอดี้สแลม รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันพี่โชคดีไงได้น้องสวนกุหลาบ สวนกุหลาบเขาไม่แบ่งแยกลูกภารโรงลูกรัฐมนตรีคบกันได้ แล้วความสัมพันธ์วัยเด็กมันจริงใจไงมันไม่เหมือนตอนมหาลัยพอเราเข้าไปหามหาลัยมันจะต้องจับกลุ่มแล้วอ่ะเราเล่นรถก็ต้องอยู่กลุ่มรถเราเด็กหอต่างจังหวัดก็ต้อง เด็กที่ไม่มีตังค์โลกับไฮ
ร้านเฮียเล็กเนี่ยเหมือนเป็นที่รวมตัวของเด็กสวนกุหลาบเลยนะ
ใช่ถูกต้องแล้วพี่ก็อยู่ได้ด้วยเพราะพวกเขาอ่ะ มีวันนี้เพราะพวกเขาพูดได้เลยอ่ะทำความดีก็เพราะพวกเขาอ่ะ เพราะเขาเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดอ่ะ
ความสุขของเฮียทุกวันนี้คืออะไรครับ
ความสุขตอนแรกคิดว่าพอนะเพราะเงินเยอะมากนะเมื่อสมัยรุ่นเขาพี่เงินเยอะมากนะ แต่มาวันนี้คิดว่าความสุขก็คือการไปไหนคนไม่เกลียดอย่างที่บอก และอย่างที่เขาพูดซ้ำๆอะพอเพียงไงนะพี่พอเพียงแต่ไม่เพียงพอนะพี่อยากได้เงินเยอะๆตอนเนี้ย เพื่อที่จะให้คนในบ้านมีความสุขให้หมดนะ ตอนนั้นไม่เคยคิดถึงคนในบ้านนะ ทำงานขายดีมากๆแต่ไม่เคยคิดถึงลูกน้องอะลูกน้องครอบครัวลูกน้อง พี่น้องเราสรุปแล้วความสุขก็คือไปไหนอะคนไม่เกลียดอะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มัน พออย่าเยอะ เพราะพี่มองอย่างที่เรามีเงินเยอะบ้าน10 หลังเราก็ไม่ใช่10ความสุขนะ บางทีมันอาจเป็น10ความทุกข์ก็ได้นะเฮียย่าลกเฮียข้างบ้านทะเลาะกัน เฮียมาดูบ้านนี้หน่อย ใช่ป่ะพี่มองอย่างนั้นนะสู้แบบ เรามีเงินเยอะๆแล้วเราให้อ่ะคนรอบๆ
บังเอิญแต่เดิมเคยทานอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่พาหุรัตน์เพราะว่าลูกเรียนสวนกุหลาบแล้วก็ไปนั่งทานกันแต่เพิ่งมาเจออ้าวมาอยู่ตรงนี้เหรอก็เลยเข้ามาทานค่ะ โอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ยพี่นง ถ้านับจากพาหุรัตน์ด้วยก็ประมาณน่าจะ16-17 ปีแล้วพอลูกพี่จบจนทำงานแล้วอะวันนี้สั่งเส้นเล็กแห้งใส่หมูสามอย่าง ค่ะก็ รสชาติเขาก็โอเคนะก็กลมกล่อมเฉพาะน้ำซุปอร่อยแล้วก็หมูกรอบเขากรอบจริงๆค่ะ แล้วก็ของทุกอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าไส้ไม่ว่าไม่จะไม่มีกลิ่นเหม็น จะสดจริงๆจะดีค่ะค่ะคือความสะอาดมันก็พูดยากนะ <laughs> พี่ไม่รู้พี่รู้แต่ว่ารสชาติอร่อยก็โอเคค่ะ แล้วก็นั่นค่ะ แต่ดูโดยทั่วไปก็โอเคเลยค่ะค่ะ
เจ้าของร้านเป็นไงบ้างคะช่วยมาเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้น่ารักมากต้อนรับดีเป็นกันเองค่ะ ก็กล้าการันตีนะคะว่าเขาเป็นร้านอาหารที่มีคุณภาพทีเดียว เส้นนุ่มแล้วก็ใช้ของมีคุณภาพ รสชาตินี่ก็คืออร่อย แล้วก็การต้อนรับอะไรก็ดีราคาก็ สมกับอะไรคุณภาพของอะค่ะค่ะ ร้านเฮียเล็กหมูสามอย่างเยี่ยมจริงๆ
เฮียเล็กหมูสามอย่างเยี่ยมจริง
ผมก็จะคอยสอนน้องสวนกุหลาบตลอดนะเราค้าขายเนี่ย พอเราเริ่มขยันรับผิดชอบเรามีเงินเนี่ยเราต้องรู้จักให้ <coughs> พอให้แล้วแถมได้อะไรไม่ต้องกลัวหรอกถึงแม้มันไม่ได้นะคนไม่ดีมันก็ไม่อยู่ใกล้ตัวเราสิ่งดีๆมันเข้ามาเองอย่าท้อในการทำดี เวลาเราหิวข้าววันนี้เรานึกจะกินข้าวพรุ่งนี้มันไม่ได้นะ <coughs> เราต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ต้องห้ามท้อ เพราะทุกคนส่วนมากทุกวันนี้ที่แย่กันหมดก็เพราะว่าท้อในการทำความดี แล้วก็บางคนพอเราเริ่มทำดีคนก็จะว่าเราสร้างภาพไม่เป็นไรเราเห็นของเราเอง ทุกอย่างมันมีผลตกกะของมันตกผลึกของมันเองเนี่ยพี่มาวันนี้เนี่ยจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่ได้น้องสวนกุหลาบพี่แย่นะพวกน้องสวนช่วยไว้เนี่ยอย่างพี่ลูกค้ารายแรกนี่ก็เพื่อนสวนกุหลาบมาทาน ได้พวกน้องสวนกุหลาบ
ใครที่อยากจะมาลองทานเกาเหลาที่ร้านเฮียเล็กเกาเหลา 3 อย่างเนี่ยก็แวะกันมาได้นะครับ ที่ซอยอิสรภาพ 44 ใกล้กับโรงพยาบาลธนบุรี ถึงจะไม่ใช่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของชาวสวนกุหลาบก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเฮียเล็กเนี่ยแกก็ต้อนรับทุกคนแบบเท่าเทียมกันหมดเลย แต่ถ้ารู้ว่าเป็นเด็กสวนกุหลาบแล้วเราก็แกจะเพิ่มดีกรีความกวนมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมู 3 อย่างเป็นอย่างมากครับที่ให้ผมแล้วก็ทีมงานพ่อครัวหัวปั่นได้มาสัมผัสกับความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเฮียเล็กและสังคมที่อบอุ่นของชาวสวนกุหลาบ และที่ขาดไม่ได้ครับผู้สนั นับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มไปกับเราทุกร้านอย่าง World Gas อย่าลืมนะครับแก๊สหมดเนี่ยกดสั่ง World Gas ครับ 02 272 3333 พัดลมฮาตาลิหน้ากว้าง 18 นิ้วใหญ่กว่าแรงกว่า น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ลูกค้าเรานี่แหละ ก็คือบุญของเราไม่มีลูกค้าก็ไม่มีร้านเราคิดง่ายๆและคอนเซปต์ของพี่ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะลูกค้ายิ่งกว่าพ่อ ยิ่งเอาใจเขาได้มากเท่าไหร่เรายิ่งชนะและคำโฆษณาไม่ต้องมี ลูกค้าที่ติดใจเรานั่นแหละเขาจะไปโฆษณาให้เราเอง
Food Planet ครบเครื่องเรื่องอาหาร